สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนค่ำคืนที่ผ่านมานะครับอีกหนึ่งประเด็นอีกหนึ่งข่าวที่แอดมินหยิบมาอัปเดตนั่นก็คือการเปิดตัวอีกหนึ่งศิลปินนะครับศิลปินหญิงของระเบียบวาทศิลป์หลังจากที่น้องแต้วนะครับประกาศที่จะอำลาเวทีระเบียบวาทศิลป์เพื่อที่จะไปก่อตั้งวงหมอลำเสียงแจ๋วแต้วสุกัญญานะครับเมื่อคืนก็มีการเปิดตัวนะครับอย่างเป็นทางการกับน้องป๋อมแปม <laughs> เดี๋ยวไปดูไปชมบรรยากาศเปิดตัวบนเวทีนะครับ
อ่อนอ บนเสียงซอละเมื่อได้ฟังยามใด อ่อนอ่อนเสียงซอบาดใจจักแม่นผู้ใดเพิ่นสีส่งปากลง อยากเด้และอยากมาเห็นหน้าคนคอยเขาท่าอยากเห็นหนุ่มตากลมแววแต่เสียงไอที่ซอปากลมแววแต่เสียงไอที่ซอปากลมอยากพออยากชมหลักคือสิเป็นบุญตาคนเคยท่าก็หนุ่มคนเด่นดีคนเคยท่าก็หนุ่มคนเด่นดีได้ได้เมื่อนี้แล้วซอให้ส่งมาเป็นกาฟ้าโดนนะจังยังยังบ่เป็นผู้ลงห่วงกับแรงเศร้าสาวในบ้านก็คือกันนอพี่สาวในบ้านก็คือกันนอพี่ส่งคุณส่งปีแล้วซออายบ่ดังยืนหันตั้งใจกินเห็นหันยันบ่เป็นอันกินบ่ซออาย คนมัดใจละอ่อนอีออเป็นตาอ่อนตอนละอ่อนอีอ่อนอี สับสายไล่ห่าวแค่ตี สับสายไล่ห่าวแค่พี่จังแม่นอายสีหวานดีแท้นอ ซอเอ้ยน้องลงมนเสียงเจ้าอยากเด้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละนอเอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ เอาคนสีมาเป็นเคยอีพอมาไว้อ่อนอสีซอกลมนอ เสียงสะอ่อนยามนอนยามนั่งเสียงสะอ่อนยามนอนยามนั่งมันเป็นบาตังปัญญาไอ้บ่ตีฟังแม่พี่ที่ส่งตำลงล่างแม่พี่ที่ส่งตำลงตำผู้ใดคนร้อนตอน ส่งสอง สองสอง เสียง เอาค่ะ สวัสดีพี่สาวพี่ใบเฟิร์นไมค์ทองคำด้วยนะคะ จวดๆจากบาทเนี่ยนะ
และนี่คือการเปิดตัวการโชว์เสียงร้องเพราะๆนะครับของน้องปอมแปมปอมแปมระเบียบวาทะศิลป์นะครับเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่เปิดตัวนะครับ อย่างเป็นทางการในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ